สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญต่อการดำรงชีพของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลก ด้านการพัฒนาการเกษตร
ดินเป็นแหล่งผลิตอาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม เชื้อเพลิง และพัฒนาระบบนิเวศให้มีความยั่งยืน
สหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ได้ประกาศอย่างเป็นทางการให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก เพื่อเป็นโอกาสในการขับเคลื่อนรณรงค์และเผยแพร่ความรู้ทางด้านดิน สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของดินทั้งในระดับประเทศและระดับโลก
สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สอง กรมพัฒนาที่ดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมงานวันดินโลก ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม ณ ศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ดินและน้ำ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา
ห้ามพลาด ห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ร่วมเฉลิมฉลองวันดินโลกพร้อมกันทั่วโลก
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของดินในงานวันดินโลก
พบกับนิทรรศการองค์ความรู้ และนวัตกรรมด้านการพัฒนาที่ดิน นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการการมีชีวิต
เสวนาหมอดินอาสา เสวนานานาชาติวันดินโลก สร้างสรรค์ผลงาน ดี ไอ วาย ด้วยตัวเอง อาทิ ศิลปะเดคูพาด ผ้ามัดย้อมจากชุดดิน กำไลข้อมือจากหญ้าแฝก กระถางต้นไม้รักโลก
ชมการแสดงดนตรีพื้นเมือง และดนตรีร่วมสมัย
ปั่นจักรยานชมธรรมชาติกับบรรยากาศที่แสนสดใส พร้อมชมดอกไม้บาน แอท ปากช่อง
แชะแอนแชร์ ถ่ายภาพสวยท่ามกลางขุนเขาและธรรมชาติ
ชิม ช็อป ผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตร อาหารแปรรูป อาหารพื้นเมือง พันธุ์ต้นไม้
และวันดินโลกปีนี้จัดภายใต้หัวข้อ
Caring for Soil.
Monitor Manage.